น่าตีไหมล่ะครับ หมายมั่วแต่ทั่วถึง หมายเด็ดไม่มีครับมีแต่หมายจร หมายแรกโดนเลยนะครับ ก็เนี่ยครับ อาจจะแตกตื่นแล้วแต่ว่าเดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะครับแล้วหันไปตีอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่งก็สวย ก็ได้ตัวหนึ่งก็ หยุดเหยื่อไปก่อน พักไว้ก่อนถ้ายังมีที่ตีอยู่อ่ะเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่งไปตีมันมันอาจจะยังไม่กัด แต่ว่าตีซ้ำก็อาจจะมีโดนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันเงียบก่อนนี่ครับ เม่นยางแคะสีเขียวอ่อนครับผมกัดทุกสีครับผมลองดู ยิงล่องแบบนี้ด้วย ไม้แรกอาจจะได้ ได้ตัวเลยเหมือนแบบนะครับ ลองใช้ดูนะครับมีวางขายทั่วประเทศกับเม่นยางแคะครับผม ใช้งานโคตรง่าย ลองดูครับผมสุดยอด นี่ไง เลาะริมคลองนะครับ สายเลาะ เลาะแบบนี้ก็เนี่ยครับปลาช่อนแว้นๆนะเยอะมากครับ น้ำแบบนี้ด้วย น้ำกำลังกำลังนะครับปลาช่อนแหวนแบบ เกือบไข่ชายนะ ตีไว้ในหวังผลได้เลยเนาะ ต้องโล่งแบบนี้ครับมันต้องมีสักตัวอ่ะนั่นไง อยู่ไหม อยู่ป่ะ โอ้โห เอา โอ้ย ปะโถหลุด มาวัดโหดไปใช่ไหมเนี่ย วัดบินหมดเลย อืม อุ้ย เฮ้ย อืม อุ้ย เฮ้ย โดน กัดแล้วก็คายนะครับแล้วก็ยังกัดอีก อืม อืม เอา โอ้โห ช็อตกัดรอบสองอาจจะไม่เห็นนะครับมันกัดเหยื่อลงไปครับ แล้วผมก็ปล่อยนะครับปล่อยสาย พอ ปล่อยสายสักพักหนึ่งมันก็ กัดอีกอะกอมันกออีกมันก็กัดอีกครับกัดใต้น้ำเลย นี่ อุ้ย เม่นยางแคะโอ้ตัวนี้ไซส์สวยนะ เมื่อกี้ตัวก็ป้อยเดียวครับวัดที่วัดหลุดครับกัดเหมือนใหญ่แต่ว่ามันมีตัวนี้อยู่ข้างๆมั้ยมันก็เลยแบบทำท่าเหมือนจะใหญ่อะ ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับอ้วนตับเลยปลาชายคลองสมบูรณ์มาก ช่อนริมคลองครับผมก็ ธรรมชาติครับ เป็นหมายลับครับไม่สามารถบอกใครได้เดี๋ยวหมายแตก นี่ครับ ให้ดูผลงานก็พอครับเม่นยางแคะ <laughs> โอเคครับผมฝากไปด้วย ช่วงนี้มีคนถามหาหมายนะครับอย่าเพิ่งถามหาหมายนะครับถามหาเหยื่อก่อนครับ นี่ครับอยู่ที่เหยื่อ ลองดูครับผม สุดยอด พามพามลุย โอ้ที่ผงเยอะนะครับ ลากไปตายเอาเลยหมายแบบเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย มีตัวเล็กตาม มีตัวเล็กตาม ไม่เอา ไม่กัดเลยนะไล่อย่างเดียว ตีเข้าไปในมุมนี้ดิ ช่องแคบนะครับมีช่องอยู่หน่อยนึง อุ้ย หิวเปล่า กัดแล้วอะ กัดแล้วก็คายนะครับ ต้องคอยดูดีๆด้วย ปลาพวกนี้มัน มันหลอกคนเก่งนะครับ มีคนหลอกปลานะปลาหลอกคน กัด กัดเนียนนะแต่ว่ากัดไม่โดนหรอก เรียบร้อย ดู บอกแล้ว ออกออกมาจากป่านะ ตัวนี้ไซส์สวยอ่ะพี่ ไซส์สวยไซส์สวยลากมาเลยลากให้หมายแตกเลย <laughs> หมายละตัวพอนะครับ เอ้ย หมายละตัวพอครับผม อึ๊บ อายะ หมดแล้ว แรงที่ปักมาหมดแล้ว นี่ครับ คือ ตีไม้สองสามไม้แรกอาจจะไม่มีตัวกัดนะครับเพราะว่าปลาเนี่ยมันอยู่ริมชายป่านะครับ ตีไปตีมาบางทีปลามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตามเสียงขึ้นมานี่ครับ ก็หมายข้างทางเนี่ยรกๆกันนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ชายๆแบบนี้ครับแจ๊กๆช่วยก็ได้ครับเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นเหยื่อขึ้นขึ้นน้ำดังๆหน่อย นี่ครับสวยๆเลย เม่นยางแคครับ ก็กัดทุกสีนะครับลองมาก็ เหลืองแดงดำ เขียวเข้มนะครับ กัดหมดครับลองดู แต่สีน้ำตาลผมไม่ได้เอามาใช้นะครับเพราะว่า มันไปแล้วครับ <laughs> ใครขอไปไม่รู้จำไม่ได้ หมดละ โอเคครับผมฝากด้วยครับผม นี่ครับ กัดรถคันวัดนะครับเป็นแต้ม เหยื่อใช้งานง่ายมาก หาดูตามร้านใกล้บ้านครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สุดยอด